ครับแล้วดูเหมือนมั่นใจอย่าไปประมาทนะครับธงสยามวางแข้งเข้ามา มรดกเพชรเสียบซ้ายถูกรัดไว้ครับ ตีมาก็โต้คืนอ่ะนะครับแลกกัน
ได้มาคนละดอกสองดอกครับอย่าเพิ่งมั่นใจครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
TheChampion มวยไทย
ธงสยามหมวดวิทิตเชียงใหม่ ในมุมน้ำเงินจากกรุงเทพมหานครครับกับมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าจากบุรีรัมย์
ก็ถือว่าเป็นมวยคู่มวยต่างศึกต่างสายครับ
แน่นอนนะ คนหนึ่งฝั่งมุมน้ำเงินก็มาจากศึกวันทรงชัย
ครับผม
ส่วนมุมแดงนี่มาจากศึกเพชรยินดี
เพราะว่าเรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันครับแต่มาเจอกันได้ที่แม็กมวยไทยครับ
ต่างสายท่านผู้ชมรูปร่างสรีระอายุอานามใกล้เคียงแล้วฟอร์มกำลังดีด้วยฮะทางด้านธงสยามเนี่ย ทางด้านเจ้ามรดกเพชรนี่เคยเจอกับทางด้านเจ้ายอดทองไทยปอเตลกุลมาแล้วด้วยนะ
ถือว่าการผ่านมวยไม่ธรรมดาครับแฟนมวยถือว่าชื่นชมในสไตล์การชกครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินก็เจอกับลูกนิมิตมาแล้วคุณเดียจิ้ง
ล่าสุดก็ ล่าสุดในทางด้านเจ้า มรดกเพชร ชนะจอมโหดชอเกตวีนามาพี่น้อยครับ
ครับผม ส่วนธงสยามก็เสมอกับเจ้าการหรือว่าเจ้าชนะศึกครับเสมอมาอย่างดุเดือดก่อนหน้าก็พลิกแพ้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่มา
นี่ฟอร์มดีนะผู้ชมพูดถึงชื่อที่ผ่านมวยมาเนี่ยทุกคนต้องรู้จักครับแล้ววันนี้เนี่ยปรับแก้เกมมาเลยไม่ถอยครับทางด้านธงสยาม โอ้โห มรดกเพชรเนี่ยแก แหกควบเป็นมาล่อก่อนเลยครับวางด้วยแข้งขวาเข้ามา
โอ้นี่นะครับวันนั้นที่ไปสัมภาษณ์เสี่ยบ๊วยบอกว่ารู้จักเกมการชกของแม็กมวยไทยเป็นอย่างดีครับเรียกว่าทวนเชิงมาเช้าสายบ่ายเย็นครับยกนี้ต้องเดินครับ
แล้วก็มาจากค่ายมวยระดับมาตรฐานนะพี่น้อยครับ
ครับผม
อะไรครับเล่นหลุดครับธงสยามง้างง้างแต่สายจัดนะครับสำหรับทางด้านธงสยาม
นี่ครับหาจังหวะรอวางครับเอาครับกรรมการสับมือชกครับ นี่ครับมารอกลางเวทีซ้ายมาก่อนครับธงสยามทักทายหวนไปเจ็บๆครับ
ขวามาจากทางด้านมรดกเพชรครับ เอาละครับไล่ต่อ เล่นไปที่ฐานล่างครับมรดกเพชร
ซ้ายกับขวาครับวืดไม่ได้ครับวืดแล้วมีโดนเก็บตกเดี๋ยวเสียหายได้เหมือนกัน ธงสยามเดินหน้าลุยไปหาก่อนครับ
ดูครับเดินเร็วครับทำให้มวยฝีมืออย่างทางด้านเจ้าธงสยามเนี่ยจับทางยังไม่ทันครับ ขยับเข้ามามรดกเพชรกาดสูงครับแล้วง้างแหม่ซ้ายเลยครับ
นี่แหละครับขยับรอนานครับมรดกเพชร พอขยับคราวนี้ก็โดนแข้งซ้ายมาจากธงสยาม นี่แหละครับเรียกว่าศึกษาเกมการชกมาเป็นอย่างดีทั้งคู่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับถ้าตีเป็นกิโลกรัมก็ หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมเอาเลยครับซ้ายของทางด้านธงสยามแล้ววนออกครับ
โอ้โหโดน โดนลูกนี้แล้วสะอึกครับมรดกเพชร ครับยังกัดฟันโต้แข้งขวาขึ้นมา เดินหน้าลุยต่อครับมรดกเพชรทำหน้าที่ นักมวยที่ดีครับเดินหน้าจิ้มไปหา
เก็บแข้งซ้ายของทางด้านธงสยามได้ดีจริงๆครับมรดกเพชร นะครับกาดสูงไว้แล้วบางบ้างครับทางด้านธงสยามเดินหน้าเสียบขวามาแล้วครับวงในประกบในสู้แต่ว่ากรรมการน้องแว็กเพชรราชภัฏครับอดีตนักมวยดังเหมือนกันนะบนเวทีแยกออกมา
นี่ครับกรรมการก็อดีตมวยเข่าครับรู้เหลี่ยมอย่างดีครับจับในไม่ได้ก็ต้องรีบแยกครับ
ธงสยามทุบด้วยขวาทางด้านเจ้ามรดกเพชรครับ ขยับคู่ครับ ไล่ตอนเข้ามาจิ้มด้วยหมัดขวา
จิ้มขวาไปก่อนครับมรดกเพชรแต่จังหวะตามยังไม่มีครับธงสยามวางแข้งซ้ายมา
อ้าวแล้วโหนมาโอ้รู้เหลี่ยมรู้เชิงกันหน่อยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
TheChampion มวยไทย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่ระหว่างทางด้านธงสยามหมวดวิทิตเชียงใหม่ในมุมน้ำเงินคนนี้ครับจากกรุงเทพกับเจ้ามรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าจากบุรีรัมย์ครับ แม่ยกแรกมาแรงจริงครับ ทางด้านเจ้ามรดกเพชร จากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ดูครับตบซ้ายแล้วโดนแข้งของทางด้านธงสยามเร็วเหมือนกันครับจังหวะวางแข้งสวนของทางด้านธงสยามครับ โอ้แล้วดูลูกโหลูกนี้จะทุ่มทุ่มไม่ลงครับ เอาละครับ ยกที่สองครับตามต่อ
ครับยกนี้นี่มั่นใจเหลือเกินว่าเกมเดือดแน่นอนครับ ปลายยกที่หนึ่งนี่ทำท่าจะรุนแรงขึ้นมาอ้าวแข้งขวาไปก่อนครับมรดกเพชรพยายามชิงวางแข้งครับ
แล้วมรดกเพชรนี่แก โอ้การฟิตซ้อมมาดีเอาเลยครับศอกซ้ายของทางด้านธงสยามมาแล้วครับ
โอ้โหจับลูกนี้น่าสบายครับน้ำกระจายครับสำหรับมรดกเพชร ต้องเดินเร็วกว่านี้ครับอยู่นอกไม่ได้ครับแข้งซ้ายมาตลอด
เบียดเข้ามา มรดกเพชรแม่แกถอยหลังให้ใครไม่เป็นเลยครับ
เอาละครับ ใช้หมัดมาคอยรบกวนครับเดินหน้าลุยเข้าไปหาธงสยามตอนนี้ออกมารออยู่กลางเวทีครับ
ขวาคอยวัดระยะแล้วสับด้วยศอกซ้ายครับธงสยามนี่เลยครับเริ่มจะข่มขวัญบ้างครับ เอาศอกอีกที อย่าหลุดให้เห็นนะครับทางด้านมรดกเพชร
โอ้ก่อนจากนี้มรดกเพชรนี่มาโหนตีได้มาหนึ่งดอกครับวงใน เริ่มแทงได้จ่าแจ้งเหมือนกันครับนักชกมุมแดง
ซ้ายเสิร์ฟเข้ามาอีกครั้งแล้วนี่ครับวางด้วยแข้งเอาเลยครับโดนเหมือนกันครับมรดกเพชรแต่ว่าทำสีหน้าอาการสบายๆครับแล้วโต้ด้วยแข้งขวาเลยครับ
โอ้นี่แหละครับบอกว่าไม่เท่าไรครับแข้งซ้ายแข้งนี้ทนไหวอยู่แล้วครับ จับในมากระชากมาโอ้เสียบตามก็อ้าวแทงขวาเข้าไปครับมรดกเพชรเริ่มจะทำเกมได้ครับ
ซ้ายคอยวัดระยะครับ เบียดเข้ามา ดูลูกล้อลูกชนครับ
ซ้ายมาโดนติดบังครับเอาทีบขาลูกนี้โอ้โหกระเด็นกระดอนครับหงายท้องเรียกว่าหงายหงายไส้ครับมรดกเพชร
โอ้โหเจอเหลี่ยมครับนี่แหละครับความเฉลียวฉลาดของทางด้านเจ้าธงสยามครับมีกันคนละอย่างความแข็งแรงนี่ต้องให้มุมแดงเขาแหละครับ
นี่ครับเป็นฝ่ายเปิดเกมครับเดินเข้าไปหาส่วนแข้งซ้ายจากธงสยามก็ไม่ธรรมดาเอาแล้วครับกรรมการเบรกเกมแบบนี้ยังไงครับเตือนนะครับแบบนี้
เตือนไปที่ทางด้านธงสยามเลยครับ ต้องเดินนะครับ
นี่นะครับไม่เดินก็จะไม่สวยงามครับซ้ายมาเทตัวสูงเอาละครับมรดกเพชรแทงเข่าขวาโต้คืน
ตีเข้ามาตีคืน ตีมาก็เถียงตีมาก็โต้ครับ
เดินหน้าลุยต่อครับมรดกเพชรซ้ายมาจากธงสยามหลัดล่างเอาไว้ดันทิ้งไปครับทุ่มทิ้งไป
มาแล้วครับแม่พอถูกเตือนเนี่ยเหมือนเครื่องมันเริ่มติดครับพี่น้อยครับ
นี่ครับเริ่มจะทำเกมได้ครับมรดกเพชร วางแข้งขวาเข้ามายังติดบังครับเดินหน้าลุยต่อ
ซ้ายจากธงสยามมรดกเพชรโดนแข้งอีกแล้วแต่ว่ายังไม่หยุดเดินครับวางด้วยแข้งขวาโต้เข้าไป วงในมรดกเพชรถูกรวบได้ไหมตีด้วยขวาจากทางด้านธงสยามแต่ว่าเบาไปหน่อยครับ
นี่นะครับ <laughs> ยังไม่ก็จัดแจ้งครับกรรมการสับมือชกกลับมาลุยกันต่อ อยู่ในช่วงปลายยกที่สองครับเกมกำลังเดือดครับ
เอาละครับศอกซ้ายของทางด้านธงสยามซ้ายเสริมเข้ามาอีกทีมาดูเดือดครับพี่น้อยครับ
นี่ครับบีบหัวใจครับอ้าวโอ้โหลูกนี้ดึงตัวรถได้ยังไงครับมรดกเพชรโอ้โหสุดยอดครับ
เอ้า <laughs> มองค้อนเลยครับโอ้ลูกดาบแรกไม่โดนดาบที่สองนี่ไม่โดนแต่ตอนหันหลังแล้วนะครับ เอาละครับถีบด้วยขวาเข้ามา เสียบด้วยขวาอีกทีครับทางด้านธงสยามโอ้ยแต่ว่าโดนเข่าซ้ายของทางด้านมรดกเพชรครับ ต้องเกาะต้องรัดเอาไว้ครับ เอาเลยครับหมดยกที่สองครับ
TheChampion มวยไทย
โอ้โหกระชุ่มกระชวยหัวใจเลยนะท่านผู้ชมครับในยกที่สอง พอถูกเตือนเท่านั้นแหละครับธงสยาม เดินบทมั่งฮะแล้วทำได้ด้วยครับ เอาเลยครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่าคู่นี้เนี่ย ไม่เคยชกสามยกเลย
ครับผม
แต่เราบอกว่าเคยชกอาจจะตอนเด็กๆพอมาปรับรูปแบบมาชกสามยกในรูปแบบแม็กมวยไทยเนี่ยโอ้โห มันอาจจะเหนื่อยกว่ารูปแบบห้ายกก็ได้นะครับ
ก็ดูว่าใครจะตีโจทย์ได้แต่ก่อนกันครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายแล้วครับมาครับซ้ายของทางด้านธงสยามแต่ว่าไม่สนครับมรดกเพชรเดินชนต่อ
นี่ครับรวบในทันทีอ้าวโดนกระชากทิ้งไปจากทางด้านธงสยามครับ มรดกเพชรเดินหน้าลุยไม่มีเวลาให้คิดมากครับ
ซ้ายเข้ามา ขยับวางแข้งโอ้โต้เกี่ยวได้เสียบคืนครับทางด้านมรดกเพชรแล้วเดินควบเลยครับ
นี่แหละครับใช้วิธีบังแข้งซ้ายแล้วเดินเสียบเข่าครับมรดกเพชรเอาละครับเกมทำท่าจะบีบหัวใจอีกครั้งครับ
ซ้ายของทางด้านธงสยามแห่งง้างคู่ครับ แล้วมรดกเพชรโดนเกี่ยวไม่ได้ เสียบอีกที ไม่สนเลยครับมรดกเพชรวางในแข้งขวาโต้คืน
โอ้เนี่ยสุดท้ายก็วางได้ครับมรดกเพชรแข้งขวาหนักๆเต็มๆตัดเข้าไปครับ
เอาละครับถีบมาแม่กัดถีบยอดหน้าเลยครับธงสยามหลุดไปนิดเดียวครับ
มรดกเพชรเดินหน้าลุยต่อครับ ขยับเข้ามาสลับขาหลอกธงสยามวางแข้งซ้ายแล้วแข้งขวาขึ้นมายังไม่ได้เหมือนกันครับ
เอาละครับวางแข้งอีกที โอ้โดนเหลี่ยมของธงสยามครับ
โอ้สุดท้ายแล้วโดนกระชากทิ้งไปครับทางด้านธงสยามแล้วหมอเดินขึ้นมาวิ่งเข้าไปหาต่อครับ
อ่าอะไรครับแล้วดูเหมือนมั่นใจอย่าไปประมาทนะครับธงสยามวางแข้งเข้ามา มรดกเพชรเสียบซ้ายถูกรัดไว้ครับ ตีมาก็โต้คืนอะไรครับแลกกัน
ได้มาคนละดอกสองดอกครับอย่าเพิ่งมั่นใจครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เวลายังมีเหลือครับต้องล่อนเกมขึ้นมาตลอดครับ
อ้าวกวักมือเรียกเลยครับทางด้านมรดกเพชร
โอ้นี่แหละครับ
แม่ผมเดินมาตลอดเกือบสามยกเต็มๆแล้วนะแต่ตอนนี้กรรมการน้องแว็กครับเบรกเกมเตือนทั้งคู่เลยครับ
นี่แหละครับภาวะคับขันครับกดดันขึ้นมาทั้งคู่ เสียบขวามาจากธงสยามวางแข้งซ้ายออกวางมาเลยครับธงสยาม
ตบเข้ามาบ้างครับทางด้านหมัดฮุกซ้ายของมรดกเพชรวางด้วยแข้งโต้ไปอีกที เดี๋ยวดูครับว่าใครจะถูกสไตล์กับแม็กซ์มวยไทยมากกว่ากันครับ
นี่แหละครับคู่คีสูสีแม็กซ์มวยไทยนี่ให้มาเดินอยู่แล้วครับเอาละครับจับในมา มรดกเพชรแทงขวาได้มาหนึ่งดอกครับกรรมการน้องแว็กดึงตัวออกมาครับ
เอาละครับทุกผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับ โอ้เต้นไม่ได้นะฮะ โอ้ต้องเดินครับเหลือเวลาเนี่ยอีกเยอะเลยครับ
โอ้โหใครไม่เดินนี่เสียดายเวลาครับมวยคู่นี้ เวลามีเหลือต้องขยันทำเกมครับนี่แหละครับแม็กซ์มวยไทยกรรมการก็คอยกระตุ้นครับ
เอาละ เข้าขยับเข้ามา ธงสยามพยายามจะเบียดครับ เกี่ยวล่างไม่ลงแล้ววางด้วยแข้งซ้ายมรดกเพชรเข็นเข็นวางด้วยแข้งโต้เข้าไปครับ
นี่ครับเกี่ยวแล้วโต้เกี่ยวแล้ววางครับมรดกเพชร ยังบีบหัวใจครับเอาละครับเดินหน้าลุยต่อมรดกเพชรธงสยามรัดล่างมากระชากทิ้งไปเอาละครับยังไม่ล้มครับ
โอ้โห เอาละครับ ลุกไล่เข้าไปต่อครับ
อ้าวธงสยามตรงนี้ไปยกหันมาเดินครับวางแข้งซ้ายมาสาดได้มาสองดอกครับเตะแล้วก็ชูมือด้วยความมั่นใจ
พยายามจะขยับเดินหน้า ไล่เลย <laughs> โอ้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วว่าที่ตัวเองทำมาเนี่ยเยอะแล้วธงสยามพยายามจะเบียดมา ซ้ายเข้ามาแล้วโบเจอขวาของทางด้านมรดกเพชรคืนส่งท้ายครับครบสามยกเรียบร้อยเลยครับทุกผู้ชมครับนี่คือคู่มวยในฝันแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยต้องปรบมือให้ครับว่าชกได้สมศักดิ์ศรีของศึกต่างศึกต่างสายจริงๆครับ
โอ้โหหายใจรดต้นคอตลอดครับมวยคู่นี้ครับ
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับ เสียบเข้ามาจากทางด้านธงสยามแล้ววางแข้งอีกทีมรดกเพชรไม่สนครับกระโจนเข้ามากระซวกเลยครับ โอ้โหแข็งแรงจริงนะทางด้านมรดกเพชรนี่เป็นฝ่ายที่เดินมาตลอดนะครับแต่ว่าอาวุธเนี่ยทางด้านธงสยามก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าครับ ท่านผู้ชมครับถึงเวลาแล้วครับ ตัดสินบนเวทีกันครับ
After three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner มรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า.